วันนี้รู้สึกเจ็บคอนะคะ แล้วก็รู้สึกจะมีน้ำมูก แล้วก็ไอนะคะ ก็จะเป็นโควิดนะคะ ต้อง ดูแลเบื้องต้นก่อน เริ่มแรก คุณป้าก็ ต้ม น้ำสมุนไพร ที่เรามีอยู่ ก็คือ ตะไคร้ ใบมะกรูดข่านะคะ ลืมใส่หอมยังไม่ได้หานะคะ ดังนั้นคุณ ป้าก็ตั้งให้เดือดน้ำเดือดผุดๆๆๆแล้วก็เอามาดมค่ะ เอามาสูดค่ะ อันนี้เริ่มเย็นแล้วนะคะนานแล้ว นี่ค่ะ ขอสูงอีกหน่อยนะคะ 2 ใบเลยค่ะ ก็จะเห็นแค่ หัวนะคะนี่คือหม้อ นะคะ ก็จะคุมโปงไป คุมโปงแบบอบซาวน่าเลยค่ะ เหมือนอบซาวน่าเลยค่ะเหงื่อออก เอาผ้ากั้นไว้เพื่อไม่ให้ไอ ออกไปข้างๆนะคะ จะได้เข้าตรงจมูกเราพอดี จะได้สูดดมได้ง่ายนะคะแต่ระวังอันตรายเกี่ยวความร้อนหน่อยนะคะอันนี้ ไม่ร้อนมากแล้วค่ะ เริ่มจะเย็นลง ป้ากะสัก5 นาที 10 นาที มัน26นะคะ18 26ก็เป็น36แล้วกัน เป็นไม่เป็นไม่รู้อะค่ะ คุณป้าเตรียมตัวไว้ก่อน เพราะว่า มีผู้ใกล้ชิด เป็นนะคะ ก็เลย แยกตัวมาแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาเจ็บ คอวันนี้ค่ะ เพราะจาม ส่วนใหญ่จะจามมากกว่า และเจ็บคอไม่แน่ใจว่าคุณยายทานน้ำส้มไซเดอร์ ยายเจอกรดเปรี้ยวนะคะ ถ้าทานไปปุ๊บ คอจะเจ็บไม่ว่าส้มไม่ว่าผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ สับปะรดจะเจ็บคอ เหมือนกับไม่ถูกของเปรี้ยวอะค่ะ นี่ก็ดมไปเรื่อยๆนะคะ ขออย่าให้เป็นเลยค่ะ คนอายุวัยนี้แล้วถ้าเป็นหนักนะคะ แต่คุณป้าฉีดยามา4 เข็มแล้วนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเอง ก็ดูแล อย่างดี ป้าก็จะสูดจนกว่า มันจะเย็นแล้วนะคะ เสียดายค่ะ เสียดายไอร้อนของสมุนไพรนะคะ คุณป้าไอแห้งนะ แต่ก็คิดว่ามีเสมหะ แต่ตอนไอตอนนี้ไอเป็นแบบไอแบบแห้ง ครบ10 นาทีแล้วนะคะ เริ่มเย็นแล้ว คุณป้าก็จะทานยาแล้วนะคะ คุณป้าเริ่มทานน้ำร้อนนะคะ น้ำชานะคะ ชาสมุนไพรดอกอะไรไม่รู้ รวม สั่งมาจากออนไลน์นะคะ ตอนนี้คุณป้าจะทาน อันแรกคือฟ้าทลายโจรนะคะ ให้กินวันละ180 กรัม ต่อวัน 5 วันนะคะ อันนี้มีเม็ดละ60 กรัม เมื่อเช้าคุณยายทานไปแล้ว2 เม็ดเดียวนะคะ มื้อกลางวันไม่ได้ทาน ก็จะทานวันนี้ มื้อนี้2 เม็ดให้เป็นได้ครบ180นะคะ ส่วนจากนั้น ถ้ามีอาการท้องเสียให้ทานเกลือแร่นะคะ น้ำเกลือแร่ ถ้าการมีไข้นะคะ ให้ทานพารา ตามน้ำหนักนะคะ50 50ก็500 60ก็600ไม่มี แล้วก็มี1,000 กรัมนะคะ อันนี้500 กรัมนะคะ ป้าไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่า นะคะ อันนี้ก็ไปหาเสื้อเก่าๆมาใส่ให้มันหนาๆเข้าไว้ว่ามันหนาว เมื่อคืนก็เปิดแอร์ แรงไปหน่อย ยาแก้แพ้นะคะ ก็บอกยี่ห้ออะไรไม่รู้ ไม่มีค่ะ เอายาแก้แพ้ของเราก่อน เป็นอันครบสูตรยาประจำ ยา ป้องกัน โควิดนะคะ เมื่อเรารู้ตัว หรือรู้สึกตัวหรือกลัวก็เริ่มทานนะคะ เมื่อกี้จัด ยาตามหมอทีนะคะ หมอที รายการ มีเพื่อนเป็นเพื่อนกับหมอนะคะ ส่วนยาประจำตัว นี่ค่ะ อันนี้คือยาประจำตัวนะคะ มียา ลดคอเลสเตอรอลนะคะ ที่ต้องทานตอนเย็น1 เม็ดนะคะ แล้วก่อนนอนก็จะมี มิลาโทนิน กับยา อีกหนึ่งตัว ก่อนนอน เดี๋ยวค่อยทานนะคะ เขาบอกว่าทานยา ฟ้าทลายโจรให้ไม่เกิน5 วัน เดี๋ยวนับเลยวันนี้วันที่1 1 2 3 4 5นะคะ วันที่5ครบ ถ้าไม่เป็นก็ไม่มีผลอะไรนะคะ ฟ้าทลายโจรก็แค่เจ็บคอ คุณป้าก็รับประทาน บ่อยนะคะ ก็ลองดู เราจะสู้ไปด้วยกัน สู้ค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้สำหรับวันแรกนะคะ ว่าคุณป้าจะมีอาการอะไรบ้างนะคะ จะรายงานวันที่2ให้ดูนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย